มันเป็นอะไรของมันวะเนี่ย อยู่ๆก็ดับ อะไรวะ เกิดอะไรขึ้นเนี่ย ลงไปดูซะหน่อย เอ้ยแล้วฟิวส์มันอยู่ตรงไหนล่ะเนี่ย ฟิวส์มันอยู่ตรงไหนวะ แม่กำลังไถมันๆเลย สงสัยไอ้ตัวป๊อกแป๊กอย่างจะเสียอย่างที่เขาบอกกัน อย่างนี้ได้ทำไงเราก็ไม่รู้เรื่องเลย ต้องโทรหาช่างประสานดีกว่า ดีที่เป็น FC ช่างประสานนั่นนี่ ต้องโทรหาช่างประสานซะหน่อย ดีเป็น FC นะ กดตรงนี้นะครับช่าง แล้วก็ดึงขึ้นมาเปิด โอ้ แล้วมันตัวไหนแล้วครับช่าง ที่มันสั่งงานสตาร์ทนะครับ ตัวที่เท่าไหร่ครับช่าง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตัวสีฟ้าๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ๋อ สีเหลืองๆ ดึงออกมาเลยใช่ไหมครับช่าง โอเคครับ โอเค ขอบคุณมากครับช่าง ผมจะลองทำดูนะครับ ขอบคุณมากครับ ครับ ครับ สวัสดีครับ โอเลี้ยงฉางซี กินเหนื่อยเหลือเกิน ชื่นใจ อร่อยดีนะเนี่ย ส่งมาให้ช่างประสานลองชิมดูสักหน่อย ดูยังไงวะเนี่ย อ๋อ ฟิวส์มันขาด ภาษาอังกฤษใครจะอ่านออก นี่ถ้าช่างเขาไม่บอกนี่ก็ไม่รู้นะนี่ เฮ้ย ถ้ามันเป็นภาษาไทยนี่น่าจะดี เขาน่าจะทำภาษาไทยขึ้นมานะ อย่างนี้สิ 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 ทำงานต่อ ทำงานต่อดีกว่าเรา ขอบคุณช่างประสานครับ ฮัลโหล เออ ใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว ได้ได้ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลองดู โอเค เออเออเออ ยังยังยัง โอเคโอเคโอ้นี่มันเย็นมากนะ เออรู้แล้วรู้แล้ว เดี๋ยวกำลังจะกลับแล้วเนี่ยเดี๋ยวแถบนี้เสร็จก็เอารถเก็บแล้ว โอเคนะนี่หวัดดี เออ เอาทำไมเฮ้ยทำไมมันเงียบเลยวะ มันเป็นไรวะเนี่ยเอ้ไฟก็มี เอ๊ะ เอ๊ะแต่ก็ดัง ไฟก็เข้าหมดเลยทำไมสตาร์ทเนี่ยลองอีกทีสิ เฮ้ยเงียบปิ๊งเลยเว้ยเฮ้ย เป็นไรวะเนี่ย เฮ้ย อย่างนี้ต้องโทรหาช่างประสานอีกแล้วรบกวนช่างประสานอีกแล้วเนี่ย
หาเกี่ยวกับระบบไฟฟ้ารุ่น L40 L50 นะครับ ตอนนี้ช่างประสาน ก็ได้เปิดคอร์สสอนระบบไฟฟ้านะครับของรุ่น L4050 ถือว่าเป็นคอร์สที่ดีและมีประโยชน์มากนะครับสำหรับผู้ที่ใช้รถนะครับ ใครที่แก้ปัญหาต่างๆของระบบไฟไม่ได้ก็สามารถแก้ได้อย่างแน่นอนนะครับช่างประสานก็มีสอนพื้นฐานนะครับ ไม่ว่าจะเป็นวิธีการเช็คแบตเตอรี่ วิธีการเช็คฟิวส์นะครับ วิธีการเช็คนี้ช่างประสานจะบอกหมดในคอร์สสอนระบบไฟฟ้าเลยนะครับทุกคนสำหรับไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ ถ้าใครทักมาไลฟ์นี้คือช่างประสานจะ มีราคาโปรโมชั่นให้ทุกคนนะครับ รับรองว่าสุดคุ้มมากนะครับสำหรับใครที่อยากหารายได้ เรียนไปเพื่อแก้ไขปัญหาของรถตัวเองนะครับ ไม่ว่าจะไฟเลี้ยวไม่ติดไฟหน้าไม่ติดนะครับ ไฟท้ายไม่ติดสปอตไลท์ไม่ติดปัญหาต่างๆ ระบบไฟฟ้าของ L4050 สำหรับใครที่ทักมาในไลฟ์นี้เท่านั้นนะครับ ถ้าเป็นไลฟ์อื่นนะครับ อาจจะได้ราคาสูงกว่านี้นะ เพราะฉะนั้นนะครับ ให้ทุกคนทักมาไลฟ์นี้เลยนะครับ รัวๆเลยนะครับโอเคนะครับทักมาหลายคนแล้วอยากให้แอดมินตอบนะครับการแก้ปัญหาต่างๆมิเตอร์ไม่เป็นนะครับอันนี้ใช้ง่ายๆนะหลายคนกังวลนะครับเวลาใช้มิเตอร์นี่จะใช้ยังไงนะครับไม่ยากนะทุกคน วิธีการเช็คว่าฟิวส์ขาดไม่ขาดนี่คือเช็คยังไงเช็คได้สบายมากนะครับอันนี้ให้ทุกคน ลองนะครับลองเข้ามาสมัครดูนะครับสำหรับใครที่เจอปัญหาต่างๆเกี่ยวระบบไฟฟ้าทักเข้ามานะครับเดี๋ยวขออนุญาตรับสายแป๊บหนึ่งนะครับมีลูกค้าโทรมา ลุงติ๊บ ครับลุง
ฮัลโหลสวัสดีครับช่างประสาน
ครับผมลุงว่าไงครับเป็นไง
มีเรื่องรบกวนอีกแล้ว
อ้าว
เนี่ยมันรถมันมีปัญหาอีกแล้วเนี่ย อยู่ๆทำงานอยู่ดีๆมันก็ ลงดับเครื่องผมดับเครื่องแล้วก็กลับมาสตาร์ทใหม่ มันเงียบปิ้งเลยไม่มีอะไรไฟเฟยแต่เตออะไรมันก็ดังนะครับ
แต่ดังไฟ
จะทำยังไง
หน้าไฟเลี้ยวอะไรติดไหมครับลุง
ใช่ติดหมดครับ
ลุงเช็คฟิวส์ดูหรือยังครับ
ฟิว ฟิวเช็คแล้วฟิว
เช็คแล้วใช่ไหมครับ
ได้แต่ตอนนี้มันไม่ฟิวก็ไม่ขาดก็ไฟมันติดหมดเลยครับ
อ๋อ ฟิวส์ไม่ขาดไม่ติดโอ้
แต่ ไฟเลี้ยวไฟอะไรแต่เตออะไรก็ดังครับเนี่ย
อ๋อแต่อะไรก็ดังใช่ไหมครับอ๋อแต่ดัง
ใช่
สวิตช์กุญแจก็ไม่น่าเกี่ยวหรือยังไงแต่ว่าฟิวส์นี่คือลุงมั่นใจใช่ไหมครับว่าเช็คแล้วมันไม่ขาด
ใช่ใช่ครับผมเช็คแล้วเช็คแล้ว
อ๋อมันอาจจะเกี่ยวกับพวกรีเลย์ก็ได้ครับลุงคือต้องเช็คก่อน
มันตัวไหนอีกล่ะลุงไม่รู้อ่ะ
มันอยู่ในฝาครอบแผงหน้าปัดครับลุงคือมันต้องใช้เครื่องมือถอดแต่คือ
อ๋อ
เบื้องต้นผมอยากให้ลุงเช็คฟิวส์แล้วใช่ไหมครับ
ก็เช็คแล้วแต่ก็
เช็คแล้ว ไม่ขาดเนาะแล้วทำไงทีนี้แล้วลุงทำงานอยู่ที่ไหน
ลุงก็อยู่ในสวนลุงเนี่ย เมียก็โทรตามจะให้กลับบ้านกลับบ้าน
อ้าวอ้าวแล้วทำไงทีนี้
เครื่องก็ไปไหนไม่ได้เลยอยู่ในไร่
แล้วลุงจะให้ผมทำยังไง
ถ้าช่างประสาน ได้ผ่านมาทางนี้หรือเปล่าเราถ้าผ่านมาก็ช่วยแวะมาดูให้ลุงหน่อย
อ๋ออ๋อ
รบกวนหน่อยมันจะมืดแล้วเนี่ย
ตอนนี้ก็5 โมงกว่าจะ6 โมงโอเคครับลุงเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมไปดูให้แล้วกัน ไอสวนลุงตรงที่เดิมใช่ไหมครับลุงที่
ใช่ใช่ใช่ที่เราเคยเจอกันนั่นแหละ
อ๋อ โอเคโอเคครับโอเคครับลุงประมาณอีก1 ชั่วโมงนะครับลุงเดี๋ยวผมไปถึง
ชั่วโมงเลยเหรอโอ้
ใช่ครับลุงพอดีตอนนี้ผมกำลังไลฟ์สดอยู่
เอาเหรอเอา
อ่าครับครับ
ขอโทษขอโทษรบกวนรบกวน
อ๋อ
โอเคลุงจะรอแล้วกัน
ได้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 ครับลุงได้ได้ได้โอเคครับเดี๋ยวผมไลฟ์สดจบเดี๋ยวผมไปหานะครับลุง
โอเค ครับ ครับครับครับ ครับรบกวนด้วยครับช่าง
ครับผมครับ
ครับสวัสดีครับ
โอเคนะทุกคนปัญหาต่างๆที่พบเจอนะครับเหมือนลุงสตีฟเนี่ยแกก็เจอบ่อยนะครับแต่ก็คือปัญหาระบบไฟฟ้าบางทีถ้ามันเป็นจุดลึกนะครับเราต้องใช้เครื่องมือวัดนะครับวันนี้เราจะไปดูที่หน้างานจริงนะครับวันนี้ผมขอปิดไลฟ์สดก่อนนะทุกคนถ้าใครสนใจคอร์สระบบไฟฟ้าก็ทักเข้ามาแล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะไปดูรถให้ลุงสตีฟก่อนนะครับโอเคลุงสตีฟแกมีลูกสาวสวยนะทุกคนใครอยากเห็นบ้าง ตามมา ไปดูลูกสาวแกสวยสวยแบบนี้เลย โสดด้วยนะทุกคนโสดด้วย โอเคไปทุกคนขอปิดไลฟ์สด
แหม ถ้าเป็นเบียร์ก็ดีแต่เป็นโอเลี้ยงก็โอเคนะ เนี่ยกินโอเลี้ยงถังซีซะหน่อย กินเป็นประจำเลยเนี่ย สดชื่นสดชื่นเหมือนเดิม
สวัสดีครับลุง
สวัสดีครับโอ้โหช่าง รบกวนช่างด้วยครับมันเป็นอะไรอีกไม่รู้เนี่ย
เอา มันเป็นยังไงครับลุง โอ้โห
ก็ขับทำงานอยู่ดีๆจอดคุยกับเมียแป๊บเดียว มากลับมาจะทำงานต่อสตาร์ทไม่ติดอีกแล้ว
สตาร์ทไม่ติดเลย
ครับ
ลองรถก่อนนะครับลุง
ครับเอาเชิญเชิญ โอ้รบกวนช่างจริงๆ
เปิดไฟเอาไฟก็มาปกตินี่ลุง
ใช่
ไม่ติดจริง safety อ่ะลุง เดี๋ยวนะ PTO ก็ว่างอยู่PTO ก็ว่าง คลัตช์ก็เหยียบแล้วหรือว่าสาย PTO ขาด โอ้สาย PTO ก็ไม่ขาดปกติถ้าสายสองเส้นนี้มันขาดนะลุงไอเวลาเราสตาร์ทมันจะไม่หมุน
ครับ
อย่างที่ผมแนะนำนี่ก็ไม่ขาดนะลุงก็ปกติอยู่นะ
ไปเลี้ยวก็มาครับ
ไปเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาก็ติดเนาะ
ครับ
บีบแต่โอ้เสียงแต่ดังชัด
อ่า
แสดงว่าขั้วแบตไม่หลวม
อืม
มันอาจจะเกี่ยวกับที่รีเลย์ตรงนี้ครับลุง มันอาจจะเกิดการช็อตอะไรเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวผมคงต้องถอดตัวนี้ดูแต่ว่าก่อนอื่นผมขอเช็คฟิวส์ก่อนนะ
ตามสบายครับช่าง
เอาลุงเช็คฟิวส์ตรงไหนครับตะกี้
เนี่ยกล่อง
ตรงไหนครับ
อันที่เนี่ยตัวนี้เปิดออกมาแล้วก็ดูอย่างที่ช่างประสานเคยสอนไว้
อ๋อ
เนี่ยเปิดออกมาผมก็ดึงออกมาดูแล้ว
แล้ว ไม่ขาดใช่ไหมครับ
ใช่ไม่ขาด
แล้วตัวอื่นแล้วฝั่งนี้เช็คยังครับลุง
ไม่ได้จับอะไรเลยเพราะมัน
อ๋อโอเค
เป็นภาษาอังกฤษหมดเลยลุงอ่านไม่ออก
ผมรู้แล้วนะเดี๋ยวลุงเดี๋ยวผมขอเช็คก่อนผมว่ามันน่าจะฟิวส์ตัวนี้ขาดนะคืออาการที่รถมันสตาร์ทไม่ติดเครื่องไม่หมุนนะตัวที่มันคุมมันจะอยู่ข้างบนนี้นะลุงเวลาเราสตาร์ทไม่ติดเครื่องไม่หมุน
เออ
ตัวนี้นะครับตัวบนเนี่ยครับ
อืมอ๋อ
เดี๋ยวผมดูก่อนผมก็มองไม่ค่อยเห็นนะลุงมันมืดจังเดี๋ยวผมใช้มิเตอร์วัดดีกว่าใช้มิเตอร์ไม่ยากนะลุงมีไหมนี่
ไม่มี
ไม่มีโอ้อันนี้ใช้ง่ายนะลุงลองสั่ง มานะนี่
เหรอ แพงไหมเนี่ย
ไม่แพงครับไม่แพงลุงแค่200-300เองมันคุ้มค่าเดี๋ยว
อ๋อ
เนี่ยคือเวลาเราจะเช็คฟิวส์ว่าขาดไม่ขาดให้เราปรับไปตรงนี้ลุง
ครับ
เนี่ยตรงเสียงถ้ามันไม่ขาดมันจะดังติ๊ดนะลุงเดี๋ยวผมลองวัดดู
อ๋อ อ่าฮะ
เพราะว่าบางทีฟิวส์มันใช้งานไปนานๆมันเป็นฝุ่นเข้ามันมองไม่เห็นนะผมยังมองไม่เห็นนะลุง
อ่าฮะ
เดี๋ยวผมเช็คดู เห็นไหมลุงฟิวขาดนะเนี่ย
มันไม่ขึ้นอะไรเลยนี่มันขึ้น
มันไม่มีเสียงเลยลุงปกติจะมีเสียงร้องนะเดี๋ยวฟิวตัวเนี้ยเนี่ย
อ๋อ อ๋อ ครับ
สองอันนี้เราสามารถดึงออกมาได้นะลุงมันเป็นฟิวอะไรนะครับเนี่ย
อ๋อ อืมลุงก็ไม่รู้มันคือฟิวอะไรกันแน่เยอะแยะไปหมด
เนี่ยตัว เดี๋ยวผมจะวัดให้ลุงดูนะ
ครับ
อันนี้ผมปรับไปย่านเสียงนะลุงเห็นไหมตัวนี้ผมปรับเนี่ยเห็นไหม
ครับ อ่า
ถ้ามันไม่ขาดมันต้องลองนะลุง
อ๋อ
เห็นไหม
โอเค
อันนี้ตัวมันขาดลุงเดี๋ยวผมเรียกให้ เนี่ย
อ๋อ
มันไม่ลองเห็นไหมทีนี้
อ๋อ
แสดงว่ามันเป็นที่ฟิวแหละเดี๋ยวลองดูก่อนนะ เดี๋ยวผมจะเสียบเข้าที่เดิมนะลุง เดี๋ยวลองสตาร์ทดูนะลุงว่ามันจะเป็นยังไง เดี๋ยวว่า
อ่าเยี่ยมเลย
เห็นไหมครับลุง
อืม
เข้าใจลุงเหมือนกันเพราะว่าบางทีฟิวมันเป็นภาษาอังกฤษเนาะบางทีเราก็อาจจะอ่านไม่ออกหรือไม่รู้ว่าตัวไหนมันคุมตัวไหน
ครับ
อันนี้แค่ฟิวขาดนะลุง
อ๋อ เออ
<laughs> ครับปัญหาไม่ถึงรีเลย์นะครับ
แต่ฟิวขาดนี่ลุงก็โดนเมียด่าได้โดนเมียด่าได้โดนเมียด่าได้เพราะกลับบ้านช้า
อ๋อ น่าเห็นใจลุงเนาะ
เนี่ยถ้ามันเป็นภาษาไทยสักหน่อยนะ ลุงก็จะรู้ว่าไอ้ตัวนี้คือฟิวอะไรตัวนี้คือฟิวอะไรตัวนี้ใช้อะไรยังไง ตัวไหนมันเป็นภาษาอังกฤษ ลุง เรียนจบป.4 มันจะไปรู้ภาษาอะไรวะเนี่ย
ไม่มีปัญหาครับลุงไม่มีปัญหาครับ ผมมีวิธีแก้ เพราะผมเตรียมแก้ปัญหาไว้ลุงแล้ว ปกติ แบบนี้ไม่มีนะลุงมีกับผมทีเดียวเดี๋ยวผมแก้ปัญหาให้ลุงตัวนี้เดี๋ยวมาดูกัน
โอ้
นี่เลยลุง เห็นไหม
เออ
ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์นะลุง
ครับ
สติกเกอร์ตัวนี้จะเป็นสติกเกอร์บอกว่าฟิวส์ตัวไหนมันคุมอุปกรณ์อะไรนะครับตัวไหนมันคุมไฟหน้า
อ๋อ
อยู่ในนี้มันจะบอกหมดเพราะว่าผมได้ทำ
อ่าฮะ
สติกเกอร์ติดเป็นภาษาไทย
โอ้โห
ต่อไปนี้ลุงไม่ต้องห่วงว่า ฟิวส์ตัวไหนมันขาดลุงจะเช็คได้ยังไงนะครับรถสตาร์ทไม่ติดป๊อกแป๊กไม่ทำงานลุงก็รู้ว่ามันตัวไหนเพราะว่าผมได้ทำเป็นภาษาไทยให้ลุงแล้วนะครับหรือว่าใครไฟเลี้ยวไม่ติดเช็คตัวไหนอยู่ในนี้มีบอกหมดนะลุงในเซตเนี่ยมันจะบอก ว่าฟิวส์ตัวไหนคุมตัวไหนนะลุงสงสัยไหมสีนี้มันคืออะไร
ก็คือชั้นฟิวที่เรียงเรียงกันอยู่
ใช่ลุง
ในกล่องนี่
ใช่ใช่แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวสีแดงเนี่ยมัน ปกติฟิวส์สีแดงนี้มันจะระบุ10แอมป์ใช่ไหมลุง
ครับ
สีเหลืองนี้เท่าไหร่5แอมป์ใช่ไหมครับสีน้ำเงินเนี่ยจะ
อืม อืม
15แอมป์อันนี้ผมระบุสีให้ลุง
อืม
ได้ชัดเจนเลยว่า ในสติกเกอร์ตัวนี้นะครับมันจะบอกว่าฟิวส์10แอมป์สีแดงเนี่ย มันคุมอะไรเป็นภาษาไทยนะลุง
อ๋อ
เดี๋ยวผมจะติดให้ลุงเลยอันนี้กรณีพิเศษ
โอ้โห
โอเค
ขอบคุณมากเลย ไม่รู้จะขอบคุณคุณ
วิธีติดนะลุงก็ไม่ยากเนี่ย แค่กดตัวนี้นะลุงแล้วกดเข้าไปแล้วก็ดึงออกมาแบบนี้นะลุงเพราะว่าตรงนี้มันเป็นเดือยเนี่ยตรงนี้มันเป็นเดือยเห็นไหม
อ๋อมันจะออก ครับอ๋อมันจะออกมาทั้งยวงเลย
ทีนี้เดี๋ยวผมติดสติ๊กเกอร์ให้ลุงนะ
ครับ
ต่อไปลุงก็จะง่ายขึ้นเห็นไหม
อ๋อ
ฟิวสองตัวมันจะเป็นฟิวบอกเลยนะลุง
มันยัง ครับครับ
แล้วก็ติดไอตัวข้างล่างนี้มันจะเป็นฟิวอะไรนะลุงจะติดแบบนี้นะครับ
อืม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 
เนี่ย
อ๋อ
ในส่วนตัวนี้ลุง
อ่าที่เหลือ
ในส่วนตัวนี้เดี๋ยวเราไปติดด้านหน้าตรงกล่องฟิวหลักไป
อ๋อมี
ตัวนี้มันจะเป็นสีเขียวและสีชมพูนะลุง
ครับ
สีเขียวนี้จะเป็น40แอมป์ภาษาไทยมีบอกนะลุงเห็นไหม
อือฮึ อืม
แล้วมันบอกด้วยว่ามันคุมตัวไหนนะครับ
อืม
สีชมพูก็คือ30แอมป์นะลุงเดี๋ยวผมจะแกะให้ดู
ครับ อ๋อนี่คือตัวฟิวหลัก
ครับเนี่ยเห็นไหมสีชมพูกับสีเขียว
อ่าฮะ อ่า
อันนี้บอกเลยนะครับว่าสีชมพูนี่มันคุมอะไรสีเขียวคุมอะไร ทีนี้ก็เดี๋ยวผม ติดตรงนี้ให้ลุงเลยลุงจะได้ดูง่ายๆทีนี้เป็นไงครับลุง
ใช่ลุงมีปัญหากับไอ้ฟิวพวกนี้มากเลย เดี๋ยว
ทีนี้ก็
ตัวนั้นเป็นตัวนี้เป็นมันเป็นภาษาอังกฤษนะลุงอ่านไม่ออก
ครับลุง
อืม
ก็คราวนี้ก็
รบกวนช่างประสานอีกแล้ว
คงไม่มีปัญหาแล้วนะลุงเพราะว่าฟิวเนี่ยมันเป็นภาษาไทยหมดแล้ว
อืมครับ
ลุงก็ดูได้ว่ามันคุมตัวไหน
เดี๋ยว ทำงานต่อเดี๋ยวเอาอันนี้ลงก่อน
ครับ โอเคไปลุงเดี๋ยวผมติดให้
อย่างนี้ เสียเวลาช่างประสานมานี่คิดค่าแรงยังไงครับ คิดยังไง เอาเลยบอกมาไม่ต้องเกรงใจ
จะเท่าไหร่ดีเอาสัก 5,000 ดีไหมลุง
5,000เลยเหรอ
อ๋อไม่
อ
ผืมล้อลุงเล่นผมล้อลุงเล่น
ม อืมอืม
สำหรับลุงเนี่ยผม ไม่คิดค่าแรงหรอกครับ แต่ผมขอโอเลี้ยงฉางซีสักแก้วไหมผม
อ่าได้
ได้ข่าวว่าโอเลี้ยงฉางซีนี่มันโคตรอร่อยมากอะลุง แบบ มันรสชาติกลมกล่อมแล้วก็แก้วมันก็สวยด้วยนะลุงแบบแก้วนึงก็ขาวอุ้ยไม่ใช่แก้วมันก็สวย
เออ มันอร่อยจริงหรือเปล่ามันอร่อยจริงหรือเปล่า
อร่อยจริงครับลุง อันนี้คือผมมีเพื่อนคนหนึ่งเขาไปซื้อมาแล้วให้ผมชิมเขาบอกว่าโอเลี้ยงฉางซีของลุงเนี่ยอร่อยมากนะลุง ผมขอสักแก้วหนึ่งแต่ผมขอไปเอาเองได้ไหม
ไม่ใช่ลุงมีลูกสาวสวยแล้วก็มาขอโอลงโอเลี้ยงนะ
ไม่ใช่ลุงโอ้โหลุงเห็นผมเป็นยังไงผมโสดนี่ผมก็ไม่ได้แบบ แบบ รักเด็กขนาดนั้น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างประสานสำหรับช่างประสานนี่ยินดีอยู่แล้ว
นะครับลุงเดี๋ยวผมไปเอาเองนะครับลุงโอเคแล้วลุงก็กลับบ้านนะที่โดนป้าด่า
เออ โอเคโอเคโชคดี
โอเค เอ่อ
อ้าวสวัสดีค่ะ ช่างประสานหรือเปล่าคะ
ใช่ครับ
คุณพ่อบอกว่าช่างประสานจะมาเอากาแฟฉางซีโอเลี้ยงค่ะ
อ๋อใช่ใช่ครับ ผมได้ยินข่าวว่าโอเลี้ยง ของ เจ้านี้อร่อยมากใช่ไหม
ขอบคุณมากๆเลยนะคะ
เพื่อนผมเคยซื้อให้ผมกินนะผมแบบติดใจเลยอ่ะก็เลยอยากมากินเขาบอกว่าโอเลี้ยงร้านนี้ขาวมาก นี่ขาวมาก ครับเอาโอเลี้ยง ร้านนี้โอเลี้ยงร้านนี้โออร่อยมากอ่ะไม่ใช่ขาวมาก
นี่เลยค่ะ
ต้องชิมดูก่อนละ
เป็นยังไงบ้างคะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
รสชาติเป็นยังไงบ้างคะช่างประสาน
อร่อยมากหอมหวานกลมกล่อมมากคือไม่ได้หวานมากนะพอดีช่างประสานชอบมากเลย โอ้โห
น่าเชิญมาอุดหนุนใหม่นะคะ
อุดหนุนอะไรครับ
อุดหนุนโอเลี้ยงค่ะ
อุดหนุนโอเลี้ยงอ๋อ ได้ได้ครับได้ได้
เดี๋ยวจะมีวางขวดวางขายตามร้านค้าด้วยนะคะ
อ๋อ
ฝากช่างประสานแล้วก็ FC ช่างประสานด้วยนะคะ
โอเคเดี๋ยวช่างประสานจะบอก FC ให้มาชิมนะ
บ้านซำหวายค่ะ อำเภอน้ำยืนค่ะ
ถ้าใครผ่านไปผ่านมา มาเที่ยวน้ำตกห้วยหลวงนะครับมาเที่ยวน้ำตกแก่งลำดวนก็สามารถมาแวะชิมโอเลี้ยงฉางซีได้นะครับ FC
บอกหลายเทื่อแล้วครับได้โลนั่นครับมีแต่ครับอย่างเดียวครับว่าตรวจสอบเบื้องรถเบื้องล่าไอ้คลิปของสร้างภาษาน่ะนะเขาสอนให้เรียนรู้ให้มาฝึก ไปเรียนรู้นำเขาแน่มาเป็นตัวอย่างเดี๋ยวว่าสอมว่ามันอิหยังก็โทรไปหาเพิ่นโทรไปหาเพิ่น บ่ติดก็โทรไปหาสร้างประสานอีกสร้างประสานรถสร้างบ่ติด เป็นหยังก็บ่ไปเรียนน้ำเพิ่นแน่คอร์ดเพิ่นน่ะเพิ่นก็สอนก็บ่แพงทุนก็พอมีอยู่มันบ่มีเงินมีทองซ้อมที่หนึ่งก็หลายตังค์เรียนรู้ไปเรียนรู้หัดไปเรียนรู้แน่
อืมอืม
ไปเลยไปเล่นเลยเสียเงินให้เองเสียหลายมันได้ไอ้ค่าคอร์สเรียนสร้างประสานนี่บ่ได้แพงบ่ได้ขายขี้หน้าไปเรียนดอก ไปเรียนเลยไปเรียนเลยยังมีปัญหาอีกเรื่องเรื่องรถเนี่ยแต่ละมือแต่ละเว้นน่ะโอ้ยจะมันจันเบาจะมันแต่มือแต่เว้นเนี่ยจะมันโมโหจัก
Okay. ครับครับคุณแม่ ครับคุณเมีย ครับครับคุณเมีย
ไปดูแลรถล่ารถก็ซื้อมาแพงเนาะจะมันโมโหจัก
อ๋อครับครับผมจะไปเดี๋ยวนี้ล่ะครับ
เบิ่งในที่ล่ะ